แทงขวาและแทงซ้ายกระโดดโยนเข่าขวาแทงซ้ายครับธนัญชัยศอกขวาฟันไปครับแทงเข่ามาเป็นชุดครับดูครับ ศอกขวาศอกซ้ายครับแทงเข่าขวาครับแทงเข่าซ้ายของบางหรือเปล่าแทงขวาไปครับรับเลยครับแทงขวาหมัดขวาตามครับ ยังไงครับศอกขวาศอกงัดนะครับแทงซ้ายครับมาเป็นชุดใหญ่ๆครับแทงเข่าขวาไปครับ โยกเข่าขวาครับโยกเข่าซ้ายครับถอดหัวแล้วโยนเข่าซ้ายแบบธนัญชัยไล่ยำแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างธนัญชัยราชานนท์นะครับแก่ปะทะเหล่าจือครับชกในศึก อี ดับเบิลยู ดี นะครับก่อเกียรติครับชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยในรุ่น หกสิบห้าจุดห้า กิโลกรัมนะครับ เนี่ยครับธนัญชัยฝ่ายน้ำเงินครับขุนเข่าเมืองเกินร้อยจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนเหล่าจือนี่จากประเทศจีนครับ วันที่ชกกันก็เก้ากุมภาพันธ์ปีหกสองครับณสนามลุมพินีนะครับมาดูกันในยกที่หนึ่งครับธนัญชัยฝ่ายน้ำเงินครับสูงยาวกว่าครับ ฝ่ายนี้เป็นการชิงแชมป์โลกด้วยนะครับเบียดเข้าหา เป็นนักมวยที่รูปร่างดีจริงๆครับสำหรับธนัญชัยนะครับ
ถ่ายทอดสดช่องลาวสตาร์
วัยเพียงสิบแปดปีเท่านั้นครับ
ใช่ครับ
ส่วนเหล่าจือนี่ยี่สิบแปดปีแล้วนะครับ
เมื่อสักครู่นี้
เบียดเข้าไปครับ
ให้กับมุมน้ำเงิน
ขยับเข้าหาแข้งขวางธนัญชัยครับ
ไทยก็คือพล ทองสลวยนะครับ
เหล่าจือนี่ไม่ธรรมดานะครับเคยมาเก็บตัวฟิตซ้อมครับ
การผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ซุ่มฝึกวิชากับบัวขาวบัญชาเมฆด้วยนะครับเป็นระยะเวลากว่าสองปีครับแข้งขวาวางครับของธนัญชัย
เยอะเลยนะครับ
เบียดเข้ามาถีบยันมาครับแล้วก็เคยมาฟิตซ้อมกับน้ำมาดนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณครับ สับขามาครับเหล่าจือถีบยันขึ้นไปครับธนัญชัย
ได้วิชามวยไทย
เข้าเมืองเกินร้อยแข้งขวา
ของบัญชาเมฆ
หรือไอ้ก้านยาวนะครับชื่อเล่นชื่อยาวครับ
ฝึกมวยไทยกับ
เหมาะกับรูปร่างจริงๆครับธนัญชัยคนนี้ครับแทงซ้ายครับหืมเนี่ยครับแทงน้ำแหลมครับ
ครับ วันนี้เจอ
เหล่าจือนี่ดีกรีไม่ธรรมดานะครับหัดมวยไทยตั้งแต่สิบขวบครับ
มวยเอก
เคยเป็นดีกรีแชมป์ ดับเบิลยู เค เอ นะครับ ดับเบิลยู เอ็ม ซี มวยไทยครับ
มวยผสม
ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย โกลเด้นเบลนะครับ
ไปไกลเลยครับ
ขยับเข้าหากระแทกยับมาแข้งซ้ายหน้าของเหล่าจือครับ และยังเป็นดีกรีแชมป์ประเทศไทยอีกด้วยนะครับ
ไว้ครับ
เบียดเข้าหาสับขาของธนัญชัยครับ ส่วนธนัญชัยก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ แทงเข้าขวาและหมัดขวา
ตอนนี้นี่ภาคอีสานครับ
ก็เป็นดีกรีแชมป์เยอะแยะมากมายพอกันนะครับ
ครับแล้วก็ภาคเหนือ
ไม่ว่าจะเป็นแชมป์อ้อมน้อยในรุ่นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับ
น้ำ
แชมป์ประเทศไทยในรุ่นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับ
ครับ
แชมป์ ดับเบิลยู เอ็ม ซี มวยไทยสลับเข่าแทงครับของธนัญชัยครับ
คนไทยไม่
เป็นนักมวยที่แทงได้แหลมมากนะครับแทงทีนี้แทบทะลุครับ เบียดเข้าไปครับ
เหลาจือนะครับ
ก็เคยผ่านมวยอย่างพวกแสงมณีมาแล้วครับเคยชนะแสงมณียอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์นะครับชูเจริญดาบดันสารคามครับแทงขวา แทงแบบโยนๆนะครับ
ถือว่า
อย่างไรครับจังหวะนี้เจอแข้งขวา
ทั่วโลกครับ
เสียจังหวะนี้โดนแข้งลงโทษเลยนะครับ
โอ้มีการฝึกฝน
เบียดเข้าไปครับธนัญชัย
นี่นะครับ
ดันออกไปครับ
ห้าขวบนี่เขาฝึกมวยไทยเลยนะครับคนจีน
ธนัญชัยราชานนท์นะครับหรือธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องในปัจจุบันครับปัจจุบันนี้ก็ได้มาอยู่ค่ายศิษย์สองพี่น้องครับของมิสเตอร์ทีมนะครับ
ไม่ลงไม่ลงนะฮะ นะครับ ถือว่าเป็น
ทีมาทีนะครับมิสเตอร์ทีมครับกระแทกยับไปครับธนัญชัย
จีน
เบียดเข้าหา แทงขวาครับและดันออกไปครับแทงได้แหลมครับ
ของธนัญชัยครับแทงแล้วถากออกไป
แทงจึกจึกนะครับ อย่างไรครับแทงซ้ายครับของธนัญชัย
ครับ
ทีมนี้ก็หวังมาเป็นตัวตายตัวแทนนะครับหวังมาปั้นแทนสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับ
สำหรับมวยจีนครับ
ปัจจุบันนี้ก็ส่งออกนอกโกอินเตอร์ไปแล้วครับ
เรา
ได้แชมป์โลกสถาบันหลากหลายสถาบันนะครับสำหรับธนัญชัยครับ เบียดเข้าหาครับอย่างไรครับกระแทกยับไปครับจังหวะนี้ ถีบยันมาครับ ขยับเข้าไปครับแข้งขวาครับเตะสูงไปหน่อยครับเสียหลักลงไปเองนะครับ เหล่าจือครับ เบียดเข้าหาเหล่าจือแข้งซ้ายหน้าเนี่ยเตะหลุดอีกแล้วครับ
มวยไทยมาตั้งแต่สิบขวบ
ล้มเองนะครับ
ตอนนี้ยี่สิบแปดครับ
ก็หมดยกแรกครับ
ปีนะครับหมดยก
เดี๋ยวมาดูกันต่อยกที่สองครับใครจะคว้าเข็มขัดไปครับศอกขวาเดินฟันศอกแทงเข่าแล้วนะครับสำหรับธนัญชัยครับถีบยันนำไปครับ
ครับ
เบียดเข้าไปครับเป็นนักมวยที่รูปร่างดีจริงๆนะครับอายุยังน้อยครับหมัดขวา
นะครับ
หมัดขวาเข้าขวาแทงซ้ายครับธนัญชัย
ดับเบิลยู ดี มวยไทย
เบียดเข้าหาสับขามาครับเหล่าจือ
ห้าจุดห้ากรัมนะครับ
ธนัญชัยยังไงครับ
เงิน
ถ้าเต็มเวทเมื่อไหร่ครับเสริมความแข็งแกร่งอีกหน่อยนี่ ขึ้นมาเป็นมวยเอกได้เลยนะครับธนัญชัยรูปร่างดีครับหมัดขวาครับ
มวยไทยครับธนัน
กดคอไว้ครับยังไงครับ
ชานนท์
ขึ้นคอได้แล้วครับเสียบไม่เสียบครับ ไม่เสียบกรรมการแยกนะครับ ต้องแทงแบบไม่จับครับ
ไทยยกนี้
เบียดเข้าไปครับ อย่างไรครับจังหวะนี้
เดินเข้า
เข้าในครับสู้เข่าในเลยนะครับพยายามจะไล่แขนสู้ครับเด้งเข่าขวามาครับธนัญชัย
ใน
เด้งเข่าขึ้นมาครับเหล่าจือ
ขวางครับ
เบียดเข้าหาครับ
ยังไม่เร่งครับ
ขยับเข้าไปถีบยันแบบธนัญชัย
ไทย
เบียดเข้าไปครับ
เหลาจือ
หมัดขวามาครับต้องระวังหมัดครับหมัดขวาคืนนะครับเนี่ยครับเป็นมวยสูงที่ออกหมัดได้ดีครับใช้ศอกได้ดีนะครับ อาวุธนี้ก็ครบเครื่องครับแทงซ้ายกระโดดโยนเข่าขวาแทงซ้ายแบบธนัญชัยศอกขวาฟันไปครับ
ศอก
แทงเข่ามาเป็นชุดครับดูครับ
ไหวไม่ไหวครับ
ศอกขวาศอกซ้ายครับแทงเข่าขวาครับแทงเข่าซ้าย
นะครับ
ชุดใหญ่ๆครับแทงเข่าซ้ายครับแทงได้แหลมจริงนะครับแกจิกเข่ากดปลายเท้านะครับ แทงแหลมแทงเข่าขวาโยนเข่าซ้ายครับ
ใช้ได้ใจ
แทงเข่าขวาเข่าซ้ายแล้วบิดเหลี่ยมลงไปครับ เล็งเมื่อไหร่นี่เห็นผลตันตานะครับ
ลงไป
แต่ต่างชาติเขาไม่ชอบเข่าอยู่แล้วครับแทงซ้ายไปครับของบางหรือเปล่าแทงขวาไปครับรับเลยครับแทงขวาหมัดขวาตามครับ อย่างไรครับศอกขวาศอกงัดนะครับแทงซ้ายครับมาเป็นชุดใหญ่ๆครับแทงเข่าขวาไปครับโยกเข่าขวาครับโยกเข่าซ้ายครับถอดหัวแล้วครับโยนเข่าซ้ายครับธนัญชัยไล่ยามกระโดดโยนเข่าขวาแทงเข่าขวากรรมการนับไม่นับครับ ศอกขวาฟันไปครับศอกซ้ายครับเนี่ยครับกรรมการต้องนับนะครับโดนไปชุดใหญ่ๆครับทั้งเข่าทั้งศอกนะครับนับไม่ถ้วนครับ ไหวไม่ไหวครับ ยังสู้อยู่นะครับเหล่าจือถือว่าหัวจิตหัวใจเขาก็ใช้ได้ครับ
ไงดีครับ พยักหน้าสู้
ถีบหน้าไปครับพยายามจะเหวี่ยงหมัดมาครับเจอเข่าซ้ายของธนัญชัยครับ ดูครับแทงได้โหดจริงๆนะครับ ก็หลายไฟต์แล้วครับที่ธนัญชัยแทงต่างชาติแบบนี้ครับแทงซ้ายครับดูครับดอกนี้เจ็บมากนะครับ เบียดเข้าหาครับศอกขวาฟันไปครับธนัญชัยศอกซ้ายแทงขวาครับ มาเป็นชุดครับ ศอกขวาฟันครับแทงซ้ายครับมีล่างมีบนนะครับก็ไม่ไหวครับกรรมการยุติการชกไปนะครับ พ่ายน็อก ที เค โอ ไปครับเหล่าจือ เจอเข่าชุดใหญ่ๆของธนัญชัยครับ หลายๆไฟต์นะครับธนัญชัยชกแบบนี้ครับ ย้ำเข่าแล้วก็ตามด้วยศอกนะครับวงท้องก็ขึ้นบนครับก็เป็นธนัญชัยนะครับที่ชนะ ที เค โอ ไปครับแล้วก็คว้าแชมป์โลก WBC มวยไทยนะครับในรุ่น หกสิบห้าจุดห้า กิโลกรัมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ เป็นมวยใหญ่ที่น่าจับตามองนะครับอายุก็ยังน้อยครับ